ไปดูบรรยากาศการจำหน่ายนะครับสำหรับอุปกรณ์เล่นน้ำกันบ้างในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ครับโดยที่จังหวัดตรังครับต้องบอกว่าโดยเฉพาะปืนฉีดน้ำนะครับยอดขายในปีนี้นะครับลดลงทางนี้ก็เป็นผลเป็นผลพวงนะครับมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำประชาชนเนี่ยมีรายได้ที่น้อยลงครับทำให้กำลังซื้อเนี่ยลดลงเช่นเดียวกันครับ ที่ร้านขายของเล่นสมปรารถนาอยู่ที่บริเวณหน้ากองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอเมืองตรังตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนี่แหละครับคุณป้าสมฤดีผ่องลำเจียกครับเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเนี่ยฉีดน้ำปิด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 อยู่ในคุณวรวรรณคุณเห็นไหม
ค่ะ
อ่าไม่อันตรายนะในปืนแบบนี้นะครับเพราะว่าแรงดันน้ำเนี่ย ไม่สูงนะไม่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 แรงเท่าไหร่นะครับคุณยายก็เล่นให้ดูแล้วนะครับซึ่งเล่าให้ฟังครับว่าบรรยากาศในการขายปืนฉีดน้ำในปีนี้นะครับอุปกรณ์การเล่นน้ำเนี่ยไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมานะครับปีนี้เนี่ยยอดขายปืนฉีดน้ำแล้วก็อุปกรณ์เล่นน้ำต่างๆเนี่ยลดลงครับซึ่งก็คาดว่า สาเหตุเนี่ยมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาครับทำให้ประชาชนนะครับในการจ่ายเนี่ยซื้อของเนี่ยอย่างประหยัดมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้นะครับก็ยังมีการขายปืนฉีดน้ำดีกว่าในปัจจุบันเนี่ยคุณป้าเจ้าของร้านเนี่ยแกก็เล่าให้ฟังนะครับว่าปืนฉีดน้ำในปีนี้เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคให้มากขึ้นปืนฉีดน้ำมีราคาตั้งแต่สิบบาทไปจนถึงหลักร้อยครับ แต่ว่ายอดการขายนั่นแหละครับปืนฉีดน้ำมันยังคงไม่เพิ่มขึ้นเท่าที่ควรนะครับทางร้านก็ไม่มีมีการจำหน่ายนะครับปืนฉีดน้ำที่ทำมาจากท่อ พี วี ซี หรือว่าปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับอย่างที่โชว์ไปก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมเพื่อป้องกันการเกิดอันตรายกับประชาชนที่เล่นน้ำสงกรานต์นะครับ